สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำ ตะกร้า ปลูกผักนะครับ สามารถปลูกผักได้ทุกชนิดนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าเบอร์หก นะครับ ตะกร้าเบอร์หก กว้าง สิบห้า นิ้ว นะครับ ก็ เดี๋ยว ผมวันนี้จะมี แกลบ นะครับ มีแกลบ แกลบดิบ นะ แกลบดิบเก่า อันนี้ผสมมูลวัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผสมขี้วัวเรียบร้อย นะ แล้วก็มีหน้าดิน อันนี้เป็นหน้าดินธรรมดาเลยนะครับ อันนี้เป็นดินลูกรัง นะ แล้วก็มี อันนี้จะเป็น กากปาล์ม อันนี้ฮะ นะ กากทลายปาล์ม นะครับ ก็ จะใช้ในการรองก้นตะกร้านะครับ ตะกร้าเนี่ยผมจะ ใส่ตัว กากปาล์มเนี่ยขึ้นมาเกินครึ่งเลยนะครับ เกินครึ่งเลย สาเหตุที่ต้องใส่เกินครึ่งเพราะว่า มันจะได้ไม่เปลืองเปลืองดินของเรา นะฮะ ไม่ได้เปลืองดินเรา ก็จะใช้เพื่อที่จะให้ความชื้น นะ <coughs> เก็บความชื้น ในตะกร้าให้เราเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาทำไปด้วยกัน นะครับ อันดับแรกก็คือเราก็จะใส่ตัว กากปาล์มนะฮะ <coughs> อย่างนี้ อันนี้ใส่เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำใหม่ นี่ ก็จะทำการ ใส่ถุงมือด้วย เพราะว่ากากปาล์มเขาเป็นหนามเนาะ นะ เราก็จะใส่ ใส่ลงไป <coughs> เป็นกากปาล์มเก่าที่เขาไป ไปกลั่น <coughs> ไปบีบน้ำมันออกแล้วนะฮะ แล้วก็ กากปาล์มนี้ก็เอาไปทำ เพาะเห็ดฟาง ไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือส่วนที่ ได้จาก กากที่เราไปเพาะเห็ดฟางเรียบร้อยนะ เราก็จะเอามาใช้ประโยชน์ต่อโดยการนำมาใส่ตะกร้า นะเพื่อเก็บความชื้นแล้วก็นำไปปลูกผักต่อฮะ ก็ มันมีข้อดีตรงที่ว่า กากปาล์มเนี่ยมันมันย่อยสลายช้า นะฮะ แล้วมันยุบช้า แล้วมันเก็บความชื้นได้นาน <coughs> มันดีกว่า ดีกว่าฟางข้าว ฟางข้าวมันยุบไว นะฮะ ผมก็จะใส่ขึ้นมา ประมาณนี้เลย เนี่ยฮะ ถ้าเราแบ่งเป็นสี่ส่วน ผมก็จะ <coughs> ผมก็จะใส่ขึ้นมาประมาณสามส่วน นะ ใส่ขึ้นมาสามส่วนเสร็จแล้วผมก็จะเอา มูล มูลสัตว์ แล้วก็แกลบดิบที่ผสมไว้ ใส่ ใส่ขึ้นมาจนจนเต็มนะครับ กดกดนิดนึง นี่ เต็มประมาณนี้ นะ นี่ครับ ใส่จน เหลือนิดนึงนะฮะ แล้วก็เอาหน้าดิน นะเอาหน้าดินใส่ลงไป หน้าดินทำไมต้องใส่เพราะว่า เวลาเราปลูกผักปลูกอะไรเนี่ย ตัวหน้าดินเนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะ ประคองไม่ให้ต้นไม้ของเราล้ม นะต้นผักของเรานะฮะมันล้ม แล้วก็หน้าดินเนี่ยไม่มีปุ๋ยอะไรเลยนะ นะเป็นหน้าดินธรรมดาเลย นะแล้วก็เวลาเราปลูกผักเราก็ปลูกที่หน้าดิน นะเวลามัน ต้นผักเราเล็กๆอยู่นะฮะ ก็ยังไม่ต้องการปุ๋ยอะไรมาก ก็ให้เขาทรงตัว บนหน้าดินเสร็จแล้วเมื่อเขา เจริญเติบโตรากเขาดินเดินดีนิดนึง มันก็จะทะลุหน้าดินลงไป มันก็จะเจอปุ๋ย นะครับ มูลวัวมูลสัตว์ ไม่ต้องหมักก็ได้เพราะว่า ด้านข้างของเรามันเป็นรูอยู่แล้วเพราะฉะนั้น มันจะมีการระบายความร้อนออกด้านข้างนะจะใช้มูลสดก็ได้นะฮะแล้วแต่เลย นะครับ เสร็จแล้ว อันนี้เราก็จะใส่จนเต็ม นะเต็มเปี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็ คุมฟาง นะฮะ เนี่ย แล้วก็เอาฟางมาคุม หรือจะเอา กากปาล์มอันนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ากากปาล์มมันมีหนาม เวลาคุมแล้วเวลาเราทำงานมันจะ มันจะค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่า เวลาเราปลูกผักเราจะไม่ใส่ถุงมือนะ มันจะมีหนามตรงนี้มันจะทิ่มมือเรา ใช้ฟางคุมจะดีกว่า นะ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็ยกไปตั้ง นะ เราก็จะยกไปเรียง เป็นแถวเป็นแถวนะฮะจะเรียง สามตะกร้าต่อแถวสี่ตะกร้าห้าตะกร้าต่อแถวก็ได้นะฮะแล้วแต่เลย นะแล้วก็ไปเรียงเรียบร้อยเราก็จะทำการรดน้ำ นะรดน้ำให้ชุ่มนะคุมฟางรดน้ำให้ชุ่มเสร็จแล้วเราก็เอาผักมาปลูกอย่างกระหล่ำปลีอย่าง บรอกโคลีอะไรพวกเนี้ยนะ หนึ่งตะกร้าเราก็จะปลูกได้หนึ่งต้นปลูกตรงกลางเลย นะครับแต่อันนี้ผมจะเอาไปปลูกหอม นะครับ หอม หอมกินดอกนะครับก็สามารถที่จะปลูกได้อยู่ห้าต้นนะครับปลูกตรงกลางแล้วก็ปลูกด้านข้างอย่างนี้ มันก็จะปลูกได้ห้าต้นนะครับ อ่าหนึ่งก็คือว่าตะกร้าเนี่ยมันดีตรงที่เราสามารถคุมวัชพืชได้แล้วก็ สามารถที่จะระบายความชื้น ด้านข้างเวลารดน้ำมันแฉะเกินอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะระบายออกได้ นะพวกต้นหอมพวกอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ชอบ อ่าความชื้นแฉะ นะครับมากมาย นะโอเคก็ ถ้าหากว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะมีสาระก็สามารถที่จะแชร์เพื่อที่จะเก็บไว้ นะหรือจะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชม นะเพื่อเป็นตัวอย่างต่อไปได้นะครับเนาะขอบคุณที่ที่รับชมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ